บัดนี้ท่านหลายได้สมาทานศีลสมา,า,มมาทานกรรมฐานแล้วอันดับแรกที่สุดขอท่านหลายอย่าลืมรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิด้วยการกำหนดรูลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เป็นเรื่องสำคัญมากพื้นฐานใหญ่จริงๆก็คือรักษาจิตให้เป็นสมาธิ สมาธิที่จะเพิ่งเกิดขึ้นได้ง่ายก็คือนาปานุสติกรรมฐานหลังจากนั้นก็พระมันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพิจารณาหรือว่าภาวนาตามมัธยาศสยตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้น <c oughs> เออความจริงความรู้ทั้งหมดนี่สำนักของเราเรารู้ครบถ้วนก็อขอให้ปฏิบัติตามมัธยาศสย พราะว่าถ้าจะจี้จุดไปว่าจะต้องทําอย่างนั้นทําอย่างนี้เหมือนกันทุกคนย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะว่าในสานักคนเราอัจิยาใสหรืการเข้าเข้าไปการก้าวเข้าไปสู่ธรรมะย่อมมีอารมณ์ไม่เสมอกันอันนี้ผมทราบบางท่านก็มีกําลังใจสูงเกินกว่าที่ผมคาดไว้ก็มีแต่บางท่านก็ต่ําเกินไปไม่มีอะไรเ,เลยก็มี ยังอยู่ในสภาพโลเลก็มีมากไอ้ที่ดีจริงๆก็มีมากฉะนั้นขอทุกท่านได้โปรดทราบว่าเจตนาของผมไม่มีการอคติใดๆทั้งหมดมีความต้องการอย่างเดียวให้ทุกท่านที่บวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนาเป็นผู้มีความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ยึงไม่ได้เห็นกับความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยลลาบางคราวบางคืนที่มาอธิบายท่นานฟังนี่บางทีเกือบจะลุกไม่ไหวก็มีถ้าเป็นคนปากเบาสักหน่อยก็าอาจจะถึงกับครางก็มีแต่ถึงอะไรก็ดีแนะีอาศัยเจตนาดีนี่พี่โอ้อวดหวังดีกับพุกท่านมานั่งแนะนำกันอยู่ทุกวัน ก็มีความประสองค์อย่างเดียวคือต้องการให้ท่านหลายมีกำลังใจบริสุทธิ์ฝุดของตามกำลังที่จะพึงทำได้การที่จะมีกำลังใจสูงและมีกำลังใจต่ำได้ธรรมะสูงธรรมะต่ำอันนี้ผมไม่โทษไม่ลงโทษท่านก็ถือว่าเป็นกำลังของจิตที่เป็นกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งบางทีกำลังที่เป็นอกุศลก็ามาครอบงำมากจิตแล้วก็เผลอไป ถ้ากําลังใจที่เป็นอก,กุศลเดิมก็มาสลับสนอารมณ์ก็ดีเร็วการดีเร็วหรือดีช้าก็ไม่ได้หมายความว่าจะคนวิสัยที่ทน่างหลายจะพึงทางจะพึงเป็นคนดีโดยจริยาทั่วไปแล้วพระของเราก็รู้สึกว่ามีความดีอยู่มากปฏิบัติในหน้าที่ในสมณกิจได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าบางท่านจะมีจิตเข้าถึงไม่ไม่ถึงอริยามารรยผล แต่ว่าทำตนเป็นกัณยาณในชนบ้างสาธุชนบ้างทําภาระธุระทุกอย่างนี่ก็จัดเป็นความดีเป็นกันดีเิเศษฉะนั้นความดีส่วนใดที่มีอยู่แล้วให้รักษากําลังความดีกันวันนั้นวันไวเหมือนเกลือรักษาความเค็มความดีจะได้ไม่เสื่อมแต่ความจริงคนที่จะดีจริงๆจ,จะได้มักได้ผลนั่นหนึ่ง ต้องเป็นคนรับคำสั่งหรือคำนำแนะนำและคำนัดหมายกับเพื่อนฝูงก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดีเพียงครั้งเดียวทำตลอดชีวิตนั่นจิตจะเข้าถึงความดีได้ต่อจากนี้ไปผมก็จะเล่าเรื่องของท่านผู้เฒ่าเรื่องของท่านผู้เฒ่าต่อไปนี้ผมขอเล่าตะลุยตามแบบฉบับที่ท่านบ,บันทึกไว้ถ้าส่วนใดที่เห็นว่าไม่เข้าใจก็จะอธิบายให้ฟังเพียงเล็กน้อย ก็ถือว่าไม่เป็นคําสอนโดยตรงเป็นเพียงเอาประวัติของท่านที่เรียกว่าไม่ไกลนักจากชีวิตของเราเจ้าพึ่งเห็นท่านได้มาเล่าสู่กันฟังตามปฏิปทาที่ท่านฝึกมาเพราะว่าท่านฝึกมานี่ท่านต้องต้องช่วยตัวเองจริงๆก็ครูบาอาจารย์ตายไปหมด ในขณะที่ครูบาอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ไม่สามารถจะความดีเป็นกรณีพิเศษได้แต่ถ้าว่าในสมัยนั้นก็สามารถทรงอภิญญาห้าในวอภิญญาหกเออทำห้าในอภิญญาหกได้ได้สมาบัติแปดแต่ว่าในฐานะที่ปรารถนาพุทธภูมิยังไม่มีโอกาสได้มรุมคผลต่อมาเมื่อครูบาอจารย์ท่านบรรภาพไปแล้ว มีกําลังใจเห็นว่าถ้าจะอยู่ต่อไปไม่ไหวจึงตั้งใจกลับมาเพื่อไปสาวุกภูมิวันนี้ผมขอเล่าย้อนนิดหนึ่งจะเล่าตามบันทึกเลยจะไม่ทิมบายให้กว้างขวางเพราะความรู้ของพวกเราเลยไปแล้วความรู้พวกเรานี่ท่วมตัวถ้าเจ้าจะคิดนิดหนึ่งเท่านั้นก็จะสามารถเข้าใจได้ เพราะนั้นว่าวันนี้ขอย้อนต้นนิดหนึ่งมีอะไรล่ะท่านบอกว่าในสมัยหนึ่งมีคนเข้ามาหาท่านแล้วก็สมณศรีก็ให้เวลานั้นเป็นเวลาคำ่ำท่านบอกว่าต้องค่ำอย่างนี้อ่านนักสือไม่ออกเจอต้นจุดไฟแล้วก็ใช้กระแสะไฟอ่านเพราะตอวเวลากลางคืน ก็ปรากฏว่าเวลาที่ท่านเจริญสญมฐานก็ใช้กำลังของอะไรดีนะอภิญญาดีกว่าถูกต้องใช้กำลังข้อพิญญายกจิตโดยใช้มโนมยิทธิไม่ใช่ไม่ใช่ใช้พัญญาใหญ่ขึ้นไปนมัสการองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาที่สุลามุนีเจดีสถาน พอ,อไปถึงก็กราบองค์สมเด็จพระพิชิตามานองเงยหน้าขึ้นท่านก็บอกว่าตามธรรมดาพระนี่ถึงแม้ว่าไม่มีแสงไฟก็ควรจะอ่านหนังสือออกท่านตามมาที่กงท่านก็ถามว่าทำยังไงจะอ่านออกก็พุทธเจ้าาดท่านบอกว่าที่ประจุพยายก็เธอมีแล้วแต่ใสยที่เป็นผู้ปรารถนาพุทธภูมิมาเดิม <c oughs> ที่ประโยุพยานจึงไม่แจ่มใสเหมือนขราเรียเจ้าฉะนั้นเพืเ่อให้ความแจ่มใสเกิดขึ้นเห็นภาพชัดบนปฏิบัติแบบนี้ควรใช้าถานีไปภาวนาจนเป็นฌานสมาบัติเรื่องฌานมันเรื่องเล็กท่านบอกว่าจะคว้าอะไรขึ้นมามันก็เป็นฌานทันทีก็มีการคล่องอยู่แล้วค้าถาก็เห็นจะเป็นมงกุฎพระเจ้าฉัานบอกว่าอย่างนี้ว่าอิติปิโส อิติปิโสวิเศษเสอีกอิเสเสพุทธมาเนอีกอิโสตังพุทธปิติอีกนั่นกาว่ากานานนี้ถ้าไปเรียนและภาวนาทำให้เป็นฌานแล้วก็นิมิตต่างๆจะมีอาการแจ่มใสคนที่ตาไม่ดีก็อ่านหนังสือออกได้ เวลามืดมิดก็สามารถจะให้มองเห็นหนังสือได้และมองเห็นทุกสิ่งที่อย่งไในตามความประสงค์ <c oughs> ถ้าใช้กระถานี้เป็นฌานทำไมอย่างนั้นเป็นนั้นว่าท่านย้ำม,มาว่าไอ้มืดมิดมันก็อ่านหนังสือออกแล้วท่านบอกว่าท่านก็มาทำว่าทามันก็มันนานใช้เวลาเพียงครูเดียวจิตก็เข้าถึงฌานสี ทรงฌานสี่สบายก็เลยว่ากันถึงฌานแปดถึงฌานแปดสบายก็หลบลงมาฌานสี่ในรูปฌานทำไปทำมาก็เลยลองหลับตาอ่านหนังสือก็เห็นอ่านออกแต่ว่าวิธีนี้่านบอกว่าจะใช้ทั่วไปไม่ได้เอาไว้แต่เมื่อเวลามันจําเป็นถ้าจําเป็นจริงๆไม่ต้องอ่านนะไม่ต้องมีหนังสือไม่ต้องจบหนังสือมา แค่ไดเพียงนึกว่าจะอ่านหนังสือมันก็มีความเข้าใจว่าหนังสือฉบับนั้นก็ว่ายังไงวงเล็บของท่านมีไปบอกว่าใครอ่านไว้แล้วถ้าทําได้จงอย่าทําตนเป็นผู้วิเศษถ้าเวลาอ่านหนังสือต่อหน้าคนถ้ามันอ่านไม่ออกจริงๆก็ใช้ไฟใช้แว่นส่องถ้ามันจําเป็นจริงๆก็เอาจิตด,ดับจากภาพหนังสือนัเสือใช้ใจอย่างเดียวก็จะอ่านหนังสือออก นี่เป็นวิธีปฏิบัติของท่านแล้วท่านก็เล่าต่อไปวันนี้ผมจะต่อไปนี่ผมจะว่าย่อๆตามแบบของท่านแต่อะไรที่ไม่เข้าใจหน่อยไว้อธิบายสนิดหน่อยต่อมาท่านกล่าวว่าท่านได้เจริญอะไรล่ะรูปตัพุทธาโรอ๋อต่อมาท่านเจริญพระพุทธคุณทั้งบท พระพุทธคุณทั้งบทก็เคยอิทธิปิโสพระกวาหมดเลยกวามจริงท่านว่าทั้งบทท่านบอกว่าพุทธคุณทั้งบทนี้ก็ไม่ถูกคมคันนะถ้ามันทึกว่าอย่างนี้ท่านบอกว่าท่านเล่นอิทธิปิโสทั้งบทมันสบายใจดีจนกระทั่งจิตเป็นคานสีแล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นสุขจึงก็ตั้งถือพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ว่าอิทิพิโสไปด้วยอาจิตจับพระพุทธรูกพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ไปด้วยแต่ตอนนี้ผมไม่เห็นอธิบายไว้ทำไมยังไงทว่าอย่างนั้นท่านบอกทำไปว่าคาถาสั้นก็ทําเป็นฌานได้คาถายาวก็ทําเป็นฌานได้อิทิพิโสทัางบอกก็ทำเป็นฌานได้ไม่เห็นจะมีอะไรสําคัญถ้าใจมันเป็นฌานเสร็จแล้วฟังของท่านไว้นะ ถ้าความรู้ต่างๆในของท่านเรียนกันมาแล้วนี่ผมก็ว่าตามแบบพ่จะเล่าให้ฟังตอนไหนที่มันสมควรสําหรับท่านท่านก็ใไปไฉตอนไหนที่ไม่สมควรก็ไม่ไม,ไม่ต้องใปไฉต่อมาท่านกล่าวว่าท่านได้พบองค์สมเด็จพระจอมไตรที่พระจุลามุนีเจดียสถานองค์สมเด็จพระวิชิตธทรมตรัทว่าสัหรเกสี <c oughs> สำหรับอภิญญาที่เธอได้เวลาที่เธอจะใช้ก็ต้องจับกระสินอันนั้นจับกระสินอันนี้ใช้จิตอย่างนี้มันก็ช้าไปหน่อยแต่ความจริงเขาใช้อัญญากันจริงๆริงเขาจับอารมณ์กสิะเรียกว่าเขาจับอภิญญารวมคําว่าอัิญญารวมเน่ยนึกถึงอภิญญาสมาบัติคือนึกถึงอารมณ์กสินทั้งหมดว่าเราต้องการอะไร แล้วก็ใช้บทพจภาวนาย่อๆโสตัดตาปิญญาให้ทำเพียงตรงนี้เวลาภาวนา,านให้กำหนดลมหายใจเขาออกแล้วก็ทิ้งนิมิตเสียไม่ต้องไปใช้นิมิตในกระสินใช้โสตตาปัญญาอย่างเดียวคือจับกำหนดลมหายใจเขาออกให้ถึงที่สุดค,คือชานสิ เท่านี้ปัญญาทุกอย่างก็จะรวมตัวเราจะใช้ได้ทันทีทันใดโดยไม่ต้องเรียกสินอะไรทั้งหมดตามมาทิกแต่งของท่านก็มาทําทำนั้นก็สบายใจอปัญญาต่างๆมันก็รวมตัวเวลาจะใช้ปัญญาก็ใช้โสตตาปัญญาอย่าลืมนะโสตตตาปัญญาเป็นคาภาวนาเท่านี้ตามมาทึกนี่ผมไม่เห็นว่าท่านจะบอกว่าสังวนที่ก็ติด ในเมื่อท่านไม่สงวนขก,กิจิให้เราสามารถทําได้ทุกคนถ้าจิตของท่านแต่ว่าอย่าลืมนะว่าท่านเจ้าของนี่ทรงสมาบัตแปดในเมื่อจิตทรงสมาบัตแปดจะคว้าอะไรขึ้นมามันก็ได้ทันทีไม่เสียเวลาแม้แต่นึงวินาทีถ้าเราไม่มีมียานมีชันไม่ถึงสมาบัต 8, แปดเราก็ทําตามกําลังของเรา จะทําได้ไม่เท่าทันแต่ว่าทํำไปใกล้ๆทันค่อยๆทําไปก็ใกล้เข้าไปทุกทีมันก็ใช้ได้เหมือนกันเ <c oughs> ขาสิ่งนี้รู้สึกว่าในปัจจุบันนี้มีใครคนใดคนหนึ่งนําไปใช้แค่บอกว่ามีผลดีมากอาล้วเรื่องนี้ก็ผ่านไปแน้นําบอกว่าท่านเขียนว่าอะไรพระนิพพานนิมิต ตอนนี้ท่ากล่าวว่าเมาื่อท่านขึ้นไปในพระจุลามุนีเจดีสถานพบองค์สมเด็จพระวิชิตามารทรงโปรดบอกว่าเออนี่ควรเจ้าจิตจับน,นิพพานได้แล้วแล้วควรถือนิพพานนิมิตเด่นสำคัญนี่ความจริงผมย้อนต้นมานิดตอนก่อนผมผพูดเฉพาะสิ่งที่เป็นอริยสัจเห็นว่าม,มีความสำคัญก็เลยเล่าสู่กันฟัง ท่านบอกว่าพิจารณาใช้นิมิตนิพานนิมิตเนี่ยถ้าให้ภาวนาอย่างนี้นิมิตจิตตะขอโทษนิมิตจิตตินิมิตจิตตานิพานนจิตตินิพานนจิตตาให้ภาวนาถือพระนิพานเป็นอารมณ์อย่างนี้จิตจะมีการผูกพันพระนิพานเป็นเป็นอารมณ์มากขึ้นแล้วก็กําลังใจของเธอจะไม่พลาดจากนิพาน เมื่อกําลังใจของเธอจะไม่คาดจากนิพานเมื่อเธอตัดพุทธภูมิมาแล้วต้องการเป็นพุทธสาวกความสําเร็จของเธอจะไม่ก้าวล่วงเกินปีนี้ไปจงกลับไปจับอารมณ์นี้ให้เป็นฌานสมาบัติความจริงท่านวงแลบก็ไม่เห็นจะยาก เมื่อจำคาถามันแล้วในขณะนั้นก็ตั้งจิตภาวนาเพื่อทำอารมณ์มาตั้งแต่ยังไม่เอาจิตเข้าร่างมา,อา่อทิศมาในกายมันยังลอยไปสู่ภพต่างๆก็ใช้อารมณ์นี้เรื่อยไปจิตใจก็จับผลิพานเห็นภาพผลิพานสายแกีวก็มีความมั่นใจว่าแน่แล้วนั่นคือผนิพานยังไงยังไงเราตายท่านนี้เราต้องผลิพานให้ได้ เรื่องร่างกายเรื่องรับทรัพย์สินไม่มีความหมายสําหรับเรานี่แปลงรต่อมาตามมันทิศก็ท่านก็นว่ามาอีกว่าองค์สมเด็จพระบรมมลกโลกพกุทเจยให้คาถาปราโมทโดยทรงปรารบว่าต่อไปเมื่อเธอภาวนาคาถาปราโมทเห็นแล้วอะไรทุกอย่างจะเห็นชัดเนจนแจ่มใส ทั้งนี้พราอะไรเพราะว่าเธอในเวลานี้ดูนิมิตอะไรก็ตามเห็นอะไรก็ตามเป็นคลุมเครือไปหมดถ้าใช้คาถาบทนี้แล้วทุกสายทุกสิ่งทุกอย่างจะสว่างแจ่มใสเหมือนกับพระอาทิตย์ในเวลาเที่ยงแต่ความจริงอารมณ์แจ่มใสก็เป็นนี้ตามแบบจะต้องมีสําหรับองค์สมเด็จพระสมาสมพุทธเจ้าเท่านั้น แต่ถ้าว่าในตอนนี้พระพุทธเจ้าส่่งสอนท่านมาอย่างนั้นท่านไปเฝ้ามาเนี่ยเราก็ว่ากันตามบันทิกของท่านนะจะมาโมเมโปเปตันนานแล้วกับผมไม่ได้เท่นั้นนะถ้าใครทําได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปใครได้มโนวิธิธก็ลองสอบกันเอาเพราะมโนวิจิเป็นเครื่องสอบความรู้ทางวุทธ,ธรรัาสนาแล้วการปฏิบัตินี่ก็ความจริงมันก็เรื่องของใครของมันเหมือนกัน จะทำเหมือนกันทุกอย่างนั่นมันไม่ได้แล้นก็มาว่ากับเรื่องนี้ตอบไปดีกว่าเพราะคาถาปราโมทที่ทําให้สมาธิจิตจะมีทิพยคุยานแจ่มใสจะจาภาพเห็นภาพในมิตทุกเสียงทุกอย่างได้โดยชัดเนจนแจ่มใสเหมือนกลางวันคือพระทุกเวลาเที่ยงท่านว่าไว้ไงนิอตานหน่อยสิว่าโดยสร้างในมิตเปรียบเทียบปรากฏ ว่าภาพมีมิตรและการตรวจสอบใดๆจะชัดเจนขึ้นจะมีภาพแจ่มใสทำไมอย่างนั้นสำหรับคาถาภาวนาน,นี้แท่คำใหภาวนาว่าปราโมทเฉยๆได้จับลมให้ใจเขาออกเหมือนกันแล้วก็ภาวนาว่าปราโมทปราโมทและหลังจากนั้นมาองค์สมเด็จพระผู้มีพระภายแจ้วก็ทรงสอนให้เจริญในอริยสัจ ามที่อธิบายมาแล้วตอนนี้ผมไม่อธิบายแล้วผมจะเล่าตลุยดีไม่ดีคืออธิบายไปชาวบ้านชาวเมืองเสียสตังกันมากอยากจะรู้เรื่องรู้ราวของพระองค์นี้ก็นั่งฟังคำอธิบายถ้จนเบื่อเสียสตังหลายสักเศษที่ผมไม่ชอบเหมือนกันไม่อยากชาวบ้านเสียสตังมากท่านนี้ก็มาว่าต่อไปหลังจากอริยสัต์ท่านก็นบอกว่าในการต่อไป ในการต่อมาอีกองสมเด็จตระสมมาส์สมพุทจเจ้าสรงสอนให้เจริญพเมือหานศร,รเอาละสิโดยแจ้งว่าจะทำให้การรู้การเห็นต่างต่างชัดเจนดีขึน้นจำให้ดีนะว่าท่านที่ได้ทิพยจุคุยานแล้วก็ดีท่านที่ได้มโนยิทธิแล้วก็ดี ที่มีอารมณ์ไม่แจ่มใสเห็นอะไรไม่ชัดไม่เจนว่ากันตามลําดับมาท่านก็บอกว่าถ้าใช้พรมีหารสีแล้วก็นิมิตต่างๆถ้าจิตเราทรงพรมีหารสีจริงๆและความจริงพรมีหางสีในแปรอารมณ์เยือกเย็นถ้าอารมณ์ให้ผ่องใสได้ง่ายจริงๆเป็นขอไม่ยากแล้วก็ท่านบอกว่าเวลานั้นท่านตั้งกับผู้ถามคือพระพุทธเจ้าเอง ท่านตั้งกระทู้ถามคร็อสอนแบบถามว่าการเจริญเมตตานั้นเขาทำกันยังไงแน่นท่านก็แก้เขาตนเองว่าการเจริญเมตตาต้องหนึ่งไม่โกรธแล้วก็สองไม่ผูกโกรธภายหลังต่อมาอีกท่านสอนให้เจริญอาสุปรธรรมฐานและมรณา,านุสติกรรมฐานว่าเมื่อจิตตรงพขมีหาสีแล้ว ก็ต้องเจริญอาสุภกรรมฐานเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรสวยแล้วก็เจริญมรณานุสติกรรมฐานหมายถึงว่ารู้สึกนึกถึงความตายอยู่เสมอไม่ชั่ไม่ช่วยประมาทในความตายตอนนี้ท่านหมายเหตุไปนิดหนึ่งท่านหมายเหตุไปบอกว่า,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 วากรรมฐานนีมิตรองค์แรกได้ผลให้ผลได้ดี องค์แรกนี уров, ah ่ผมไม่ทราบว่าองค์ไหนอ๋อท่านมองเลยไปว่าอิติปิโสอิติปิโสเสสอีกนะก็มาถานิมิตอันแรกให้ผลได้ดีเป็นเหตุให้ได้ปุพเนิวาสานุสติญาณจูตูปปาติญาณอาตีตังสิญาณอนนาคาตังสิญาณปัจจุปนามสิญาณและยะฐานกมตายานรู้ว่าทิฏปัจุพโยญาณท่านมีแล้วแต่ตอนนี้ท่านไม่คล่องท้ามาอย่างนั้น ท่านมีแล้วไม่คล่องล้วเกิดคล่องขึ้นมาคือปรุเพนิวาสานุปติยานก็ได้แก่การระลึกชาติอยหลังไปได้ไม่จํากัดระดับว่าสมัยก่อนในเวลาที่จะระลึกชาติเนี่ยรู้สึกว่าทาได้ยากจริงๆมันเหนื่อยมันหนักแต่ว่าเพราะว่าไอจีพีโสมวิเศษใอีกจงคล่องโศลแล้วการระลึกชาติรับเมื่อไรก็ได้เอาชาติไหนก็ได้ อูตูปปาดิญาณรู้จักคนตายและเกิดคนตายแล้วไปไหนนึกปั๊บรู้ได้ทันทีเองคนละสัตว์ที่ปรายกฏเฉพาะหน้าที่ว่าเดิมทีเข้ามาจกไหนมันรู้ได้ทันทีภาพปรกอาตีต่างสัญญาณรู้เรื่องราวนาดีของคนละสัตว์อนายขต่างสัญญาณรู้เรื่องราวนาอนาคตต่อไปของคนละสัตว์ปัจจุบันนำสัญญาณรู้เรื่องราวในปัจจุบันของคนละสัตว์และพื้นที่เหมือนกัน แย้ท้ากมตายานรู้กฎของกรรมของคนและสัตว์แร้วความสุขความทุกข์ก็อาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัยท่านบอกว่ามันแจ่มใสแล้วก็แคล่องว่องไวดีมากแต่กําลังใจของท่านบอกมันแจ่มไม่พอนี่เล่นกับคนไม่พอนี่ก็ยากเหมือนกันไม่ยอมไม่ยอมเชื่อตัวเองอยู่เสมอสร้างความสงสัยเพื่อสอบสวนตัวเองอยู่ตลอดเวลา ือว่าตลอดชาติในชีวิตของท่านนี่ท่านไม่ยอมจะมีความรู้สึกว่าตัวของท่านเป็นคนดีแล้วสิ่งใดที่ได้มาแล้วนี้ท่านจะต้องพิจรารณาเสมอว่ามันเป็นอุปาทานหรือเปล่าไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้กวก็ไปคุยว่าฉันใดที่ไปอยู่คุยานจั่งฉันใดผูกพันิวาสารุสติยานจะ้ะ แล้วก็มาโมเมาเยหลบโมโตสันมีความรักความกธอิชาและสยาไม่เชี่งนั้นตรนี้มีหน้าที่อย่างเดียวตั้งหน้าตั้งตาสงสัยตัวเองว่าเสมอเกรงว่าจะครกับความชั่วเข้ามาไว้ฉน็นเวลาได้อะไรท่านก็มายอมเชื่อตัวของท่านท่านต้องสอบสวนตลอดเวลาต่อมาท่านบันเทิกไว้ว่าในการต่อมากรรมฐา,านนิมิตที่ได้ไว้ ที่ได้ต่อมาก็ทำให้แจ,จ่มใสชัดเจนมากขึ้นนี่ต้องมีโชดกัน่านบอกว่าอยู่ๆเราจะมานั่งเชื่อตัวเองอย่างนี้แต่มันใช้ไม่ได้มันต้องตรวจสอบกันอยู่เสมอเอากันทุกวันทุกวัน,ท,วนทุกเวลาเวลาใดที่มีเวลาบ้านเราตรวจสอบ่านบอกว่าต่อมาก็มีรับสั่ง ว่าเมื่อเวลาของท่านหลายเหล่านี้มาเธอดีขึ้นแล้วต่อไปเพื่อใช้กรรมาฐานท่้งหลายมันดีขึ้นไปกว่านั้นมันไม่ใช่ดีแต่ทิฏฐิจุญญาณอารมณ์ต่างๆให้ดีแจ่มใสฟ่องใสขึ้นก็ให้บำเพ็ญบารมีสิบให้ครบถ้วนให้มีกําลังใจของเธอเนี่ยทรงอยู่ในบารมีสิบให้ครบถ้วนยหญคลาด ถ้าจิตของเธอคลาดจากบารมีสิบอารมณ์นจะเจ้าหมองความจมใสของญาณในฌานที่เจะเพ่งได้บจะเจ้าหมองไปให้สันผิดไวแล้วก็นอกจากบารมีสิบแล้วให้ตั้งอยู่โดยก็มีหานสี่เป็นปกติแล้วก็แท้เจริรสสปกรรมฐานเป็นปกติทั้งนี้อภิญญาที่ได้ไว้จะจมใสชัดเจนขึ้น และก็เคยให้อริยสัตว์ไปแล้วทำไมอย่างนั้นอริยสัตว์นี่ถือว่าเป็นมิปัสนายานขั้นสูงสุดจงใช้อะไรอภิญญาก็ดีแล้วก็บารมีสิบก็ดีก็มีอานสี่ก็ดีอสุภกรรมฐานก็ดีบรณานุสติกรรมฐานก็ดีควบคู่กับอริยสัตว์สี่อยู่ตลอดเวลาย้ายธาตจากจิต ทำได้ไหมละ่ะโอ้มองเวลาหมดไปแล้วสินะเอาไปนัานับตัต้งแต่ตอนนี้ไปเรื่องของท่านโพธเท่านี้ผมจะไม่อธิบายในมากจะเล่าตะลอยจะขึ้นไปน่าอธิบายอีกสิบพัสดเศษมันก็ไม่หมดเวลานี้ก็ปรากฏว่ามันก็หมดเวลาไปแล้วก็ขอท่านหลายพยายามส่งกําลังใจของท่านตามที่ท่านมีกําลังใจอยู่ เรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังมาสู่กันฟังนี้ก็อย่าถือว่าจะต้องทําได้ทุกอย่างเพราะว่ามันเป็นกําลังของแต่ละบุคคลถ้ากระสิ่งใดได้เกินนี้กาลังของเราก็มีสายของเรา <c oughs> ถ้าเราไปทําเข้าแทนที่มันจะดีมันก็กลับเสียเรวลงฉะนั้นขอบรรดาพิสุสงและสมณีทั้งหลายก็ต้องวาสุขขบาสิกา ตรงตั้งใจว้วาาเราทําความดีเพื่อพระนิพพานกันถ้าเาต่อจน,นี้ไปขอทุกท่านจงทรงกายตามอิิยาบทที่สี่พิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระินสีห์จนกว่าจะได้เวลาสมควรสวัสดี